คือตอนแรกมีปัญหาฟันซ้อนกันด้านล่างค่ะ แล้วก็ฟันเรียงตัวไม่สวย ก็เลยตัดสินใจจะจัดฟันเพื่อให้ฟันเรียงตัวสวยขึ้น แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ
แต่ว่าที่ตัดสินใจเลือกที่นี่ก็คือสะอาดนะคะ แล้วก็ดูดีอ่ะ การเดินทางก็เดินทางง่ายค่ะ ขับรถมาก็จอดรถได้เลยที่จอดรถก็กว้างค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ อุปกรณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญของคุณหมอประทับใจค่ะ แล้วก็คุณหมอแนะนำดี พี่ๆที่เป็นผู้ช่วยอะค่ะ ก็แนะนำดีดูแลดี เอาใจใส่ดีค่ะ
ก็พอใจอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ฟันห่างมาก ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
เพราะว่าเมื่อก่อนฟันจะยื่นออกมาข้างหน้าเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอจัดแล้วก็สวยแล้วก็เรียง
การเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยคือฟันเรียงตัวสวยขึ้น ฟันสบกันมากขึ้น เวลาเคี้ยวข้าวมันก็จะรู้สึกว่า เออ ทั้งข้างบนข้างล่างว่ะมันไปพร้อมกัน แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็คือหน้าเปลี่ยนไป ฟันเปลี่ยนไป <laughs> บุคลิกภาพก็เปลี่ยนไปด้วย
ประทับใจคุณหมอครับผมดูแลดีครับผมบริการดีครับผมพูดพูดจาไพเราะดีครับใส่ใจดีครับผมมีโทรนัดหมายครับผม
ก็ประทับใจพนักงานนะคะ อันดับแรกเลยคือพนักงานพูดจาเพราะมากนะคะ แล้วก็น่ารักมาก คือสวัสดีตลอดเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ พูดจาดีน่ารักค่ะ
ให้บริการดีและทั้งผู้ช่วยแพทย์แล้วก็ทั้งให้การต้อนรับนะคะ รู้สึกประทับใจตรงนี้นะคะ
ก็นะคะ คนที่อยากที่จะจัดฟันนะคะ หรือว่ากำลังมองหาคลินิกดีๆนะคะ อยากจะแนะนำคลินิกนี้เลยนะคะ หมอน่ารักมากนะคะ แล้วก็พนักงานก็พูดจาน่ารักมากเลยค่ะ คือชอบมากๆค่ะ
ด้วยอันดับแรกราคาราคาที่นี่ถือว่าโอเค มีโปรโมชั่นที่มีหลากหลายโปรโมชั่นให้ทุกคนเลือกในราคาที่เราจ่ายไหว แล้วคุณหมอที่นี่ก็เก่งแนะนำดี อุปกรณ์ที่นี่ทันสมัย แล้วก็พี่ๆที่นี่ก็แนะนำดีค่ะ <laughs>